อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 1.6 นะคะ คณิตศาสตร์ ป.4 เล่ม 1 บทที่ 1 จำนวนนับที่มากกว่า 100,000 เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 12 นะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะก็จะเป็นการหาค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ของจำนวนที่กำหนดให้นะคะ ข้อที่ 1 ใหญ่ค่ะ ก็ให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ 68 ค่ะกำหนดให้มาเป็นเลข 68 อยู่ระหว่างเลขใดกับเลขใด68 เนี่ย มันก็จะอยู่ระหว่างเลข 60 กับเลข 70 นะคะ ถ้าเราลองคิดตามนะคะว่า 68 เนี่ย มันเลยครึ่งมาแล้วนะคะ มันเหมือนเลยครึ่งทางที่จะอยู่ระหว่าง 60 กับ 70 นะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณเต็ม 10 ของ 68 ก็จะใกล้เคียงกับ 70 นะคะ ต่อไป 302 ค่ะ 302 นะคะ เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 300 กับ 310 นะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 302 เนี่ย 302 เนี่ยมันใกล้ 300 มากกว่า 310 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณเต็ม 10 ของ 302 ก็คือ 300 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 445 จะอยู่ระหว่าง 440 กับ 450 ค่ะ ถ้าเราลองนึกภาพตามนะคะ 445 เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางเลยค่ะ อยู่ตรงกลางระหว่าง 440 กับ 450 ถ้าเราเจอจำนวนที่อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ของจำนวนนั้นก็จะต้องเป็นเลขที่ปัดขึ้นค่ะ ก็คือ จะใกล้เคียงกับ 450 มากที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 996 ค่ะ เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 990 กับ 1,000 ค่ะ ซึ่ง 996 นะคะ จะอยู่เกือบจะถึงเลข 1,000 ค่ะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงเต็ม 10 ของ 996 ก็คือ 1,000 นั่นเองค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะในข้อที่ 1 ใหญ่ มาดูข้อที่ 2 ใหญ่กันเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เราโยงเส้นระหว่างจำนวนทุกจำนวนที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ตรงกับจำนวนในโหลแก้วทีนี้เราก็มาดูค่ะว่าจำนวนใดบ้างพอเราประมาณค่าที่เป็นจำนวนเต็ม 10 แล้วจะมีค่าประมาณเป็น 90 นะคะจำนวนนั้นก็จะต้องเป็นจำนวนที่ตั้งแต่ 86 ไปจนถึง 94 นะคะ เราก็จะดูว่ามีจำนวนใดบ้างนะคะ ตั้งแต่ไม่ใช่ 86 สิตั้งแต่ 85 ไปจนถึง 94 นะคะ ก็จะมี 92 ค่ะ ที่พอประมาณค่าแล้วจะเป็น 90 นะคะ แล้วก็ 85 ค่ะ พอประมาณค่าแล้วก็จะเป็น 90 นะคะ ต่อไปจำนวนใดบ้างที่พอประมาณค่าแล้วจะมีค่าประมาณเต็ม 10 อยู่ที่ 430 นะคะจำนวนนั้นก็จะต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 430 แล้วก็มากกว่า 430 ก็คือตั้งแต่ 425 ไปจนถึง 434 นั่นเองค่ะ ในที่นี้ก็จะมี 434 แล้วก็ 426 ค่ะ ต่อไป 500 จำนวนที่จะสามารถประมาณค่าเต็ม 10 แล้วจะได้ค่าประมาณเป็น 500 นะคะ ก็จะต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 500 ก็คือตั้งแต่ 495 ไปจนถึง 504 นั่นเองค่ะ จำนวนนั้นก็จะมี 497 นะคะ แล้วก็ 503 ค่ะ หน้า 12 เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปมาดูกันในหน้าที่ 13 เลยค่ะ อันนี้ให้เติมคำตอบนะคะ เขาบอกว่าข้อที่ 1จำนวนนับที่มีค่าประมาณเป็น 170 อันนี้ก็คำตอบเนี่ยมีมากมายหลากหลายนะคะ แต่ว่าให้เราเลือกตอบเพียง 3 คำตอบนะคะ ก็คือจำนวนที่พอประมาณค่าแล้วจะได้ค่าประมาณเต็ม 10 เป็น 170 นะคะ ก็จะตั้งแต่ 165 ไปจนถึง 169 นะคะ แล้วก็ตั้งแต่ 171 ไปจนถึง 174 นั่นเอง จำนวนตั้งแต่ 165 ถึง 169 แล้วก็ 171 ถึง 174 เราจะตอบเป็นจำนวนใดก็ได้นะคะ เลือกตอบแค่ 3จำนวน อันนี้ก็จะยกตัวอย่างมานะคะ เป็น166 ก็ได้ค่ะ 171 174 อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของคำตอบที่ถูกต้องนะคะคำตอบที่ถูกก็คือจะมีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าอยู่ในขอบเขตที่เขียนไว้นี้นะคะจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง 209 กับ 221 นะคะ ก็คือ 215 นั่นเอง มีค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 คือ 215 อยู่ระหว่าง 209 กับ 221 ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 นะคะ ก็คือ 220 นั่นเอง เพราะว่า 215 เนี่ยมันใกล้ 220 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะกำหนด 54 แล้วก็สี่เหลี่ยม 54 แล้วก็สี่เหลี่ยม เป็นจำนวน 3 หลัก เลขโดดที่เติมในสี่เหลี่ยมแล้วทำให้จำนวนเหล่านั้น มีค่าประมาณเป็น 540 ได้แก่ ก็คือเป็นจำนวนที่เนื่องจากเขาจำกัดมาว่าหลักร้อยและหลักสิบเป็น 5 กับ 4 นะคะจำนวนที่เติมในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ต้องเป็นจำนวนที่ไม่เกิน 4 นะคะ ก็คือได้ตั้งแต่ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้น เลข 3 หลักที่พอประมาณค่าแล้วจะได้ 540 ก็จะได้แก่ 541 542 543 544 ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ต่อไปข้อ 4 กำหนดสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม 6 เป็นจำนวน 3 หลัก เลขโดด 2 ตัวที่เติมในสี่เหลี่ยม 2 ช่อง แล้วทำให้จำนวนนั้นมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ได้ 800 คือ เลข 7 กับเลข 9 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ จุดๆเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุด และจุดๆเป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่มีค่าประมาณ 360 จำนวนที่พอประมาณค่าแล้วจะได้ 360 นะคะ ก็คือ 355 ที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ พอประมาณค่าเป็นเต็ม 10 แล้วเนี่ยก็จะได้เป็น 360 และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ 364 นั่นเอง พอประมาณค่าแล้วก็จะได้เป็น 360 นะคะ ต่อไป ข้อที่ 4 ค่ะ เติมข้อความและค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ประเทศไทยมีทางหลวงแผ่นดินสายหลัก4สายที่เชื่อมการจราจรระหว่างภูมิภาคต่างๆ ดังนี้ ถนนพหลโยธินจากกรุงเทพถึงอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ระยะทาง 995 กิโลเมตร ถนนมิตรภาพจากจังหวัดสระบุรีถึงจังหวัดหนองคาย ระยะทาง 509 กิโลเมตร ถนนสุขุมวิทจากกรุงเทพถึงจังหวัดตราด ระยะทาง 448 กิโลเมตร ถนนเพชรเกษมจากกรุงเทพถึงอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ระยะทาง 1,274 กิโลเมตร ทีนี้เราก็มาเติมคำตอบนะคะ ถนนที่ยาวที่สุดก็คือถนนเพชรเกษมนะคะ ก็เติมไปว่าเพชรเกษม มีระยะทางประมาณให้ประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10ทีนี้เรามาดู หลักการประมาณค่าอย่างง่ายนะคะ ที่ใช้โดยที่ไม่ต้องนึกถึงเส้นจำนวนหรือว่านึกภาพถึงว่ามันอยู่ใกล้เลขอะไรมากที่สุดนะคะ ถ้าประมาณค่าจำนวนเต็ม 10นะคะ ให้ดูที่หลักหน่วยค่ะ ดูที่หลักหน่วย ถ้าหลักหน่วยเป็นเลข 1 2 3 4 ให้ตัดทิ้งค่ะ แล้วเปลี่ยนเลขนั้นเป็นเลข0นะคะ อย่างอันนี้ค่ะ ระยะทางของถนนเพชรเกษมนะคะ หลักหน่วยของตัวเลขชุดนี้นะคะ เป็นเลข 4 ซึ่งเข้าเงื่อนไขค่ะ พอเป็นเลข 4 ปุ๊บ ให้เราตัดทิ้งเลยค่ะ แล้วเปลี่ยนเลข 4 เป็นเลข 0 เพราะฉะนั้นค่าประมาณเต็ม 10 ของถนนเพชรเกษมนะคะ ก็จะได้ 1,270 นั่นเองค่ะ ถามว่าถ้าเป็นเลขอื่นล่ะ นอกจากเลข 4 แล้วนะคะ ที่จะใช้หลักการนี้ได้ ก็คือต้องเป็นเลข 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ มี 4จำนวนที่ใช้หลักการนี้ได้ ก็คือ ตัดเลขนั้นทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็น 0 ค่ะ ต่อไปถนนรองลงมา ถนนรองลงมาก็คือถนนพหลโยธินค่ะ ก็คือมีระยะทาง 995 กิโลเมตร ก็เขียนเลยพหลโยธิน เช่นเดิมค่ะ ถ้าให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 ให้ดูหลักหน่วย แต่เนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขก็คือ ถ้าหลักหน่วยเป็นเลข 1 2 3 4 ให้ตัดเลขในหลักหน่วยนั้นทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นเลข 0 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าตัวเลขในหลักหน่วยเป็นเลข 5 6 7 8 9 ไม่ใช่แค่ 5 อย่างเดียวนะคะ จะเป็น 5 6 7 8 9 ก็ตัดเลขเหล่านั้นทิ้งเช่นกันค่ะ แล้วเปลี่ยนเป็น 0 แล้วก็ปัดไปหลัก 10 อีก 1 10 นะคะ เพราะฉะนั้นจาก 995 เนี่ย ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 ก็จะได้ค่าประมาณ 1,000 กิโลเมตรค่ะ อันนี้นอกจากตัดแล้วก็ต้องปัดด้วยนะคะ ตัดแล้วปัดด้วย อันนี้ตัดแล้วเปลี่ยนเป็น 0 นะคะ ต่อไป บรรทัดที่ 3 ถนนที่มีระยะทางใกล้เคียงกันคือถนนอะไรก็คือถนน มิตรภาพและถนนสุขุมวิทค่ะ ก็เขียนไปเลยว่ามิตรภาพ และถนนสุขุมวิท ซึ่งถนนมิตรภาพ เอามิตรภาพก่อนนะเพราะว่าเราเขียนมิตรภาพก่อนนะคะ มีระยะทางประมาณเราไปดูที่ถนนมิตรภาพค่ะ ถนนมิตรภาพให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม10ดูที่หลักหน่วยเช่นเดิมค่ะ อันนี้เข้ากรณีที่2ค่ะ ก็คือตัวเลขตั้งแต่ 5 6 7 8 9 นะคะ ให้ตัดเลขในหลักหน่วยทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็น0ค่ะ แล้วปัดไปในหลัก 10 อีก1 10ค่ะ เพราะฉะนั้นจาก 509 เนี่ย พอค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ก็จะได้ 510 นั่นเองค่ะ ต่อมา ยาวกว่าถนนสุขุมวิทก็เขียนเลย ซึ่งมีระยะทางประมาณทีนี้เราก็มาดูระยะทางที่ถนนสุขุมวิทค่ะ ประมาณค่าจำนวนเต็ม 10 ดูที่หลักหน่วยเช่นเดิมค่ะ อันนี้ก็เข้าในกรณีที่2นะคะ คือตัวเลขในหลักหน่วยมีเป็นเลขตั้งแต่4 5เป็นเลขตั้งแต่ 5 6 7 8 9 ซึ่งมันเป็นเลข 8 ใช่ไหมคะ เราก็จะตัดทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็น0แล้วก็ปัดไปในหลักถัดไปอีก1 10ค่ะ จาก 488 ก็จะประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 คือ 490 นั่นเองค่ะ